ครับมะม่วงครับหน้ามะม่วงเหรอครับนี่ มีแต่หน่วยงามๆนี่ครับเห็ดมะม่วงกวนด้วยครับนี่ อันนี้คือบางส่วนที่เก็บไว้กินนี่ครับ อันนี้ม่วงแก้มแดงย่างงามนี่ครับ เอาละเริ่มแล้วครับ
ท่านได้ทายอยู่
เริ่มกวนแล้ว
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว แล้วก็คนเนี่ยล่ะ
มีอยู่สองหม้อครับ
แล้วก็คนเนี่ยล่ะ
นี่ครับหม้อหนึ่ง สองหม้อ นี่ครับ ม่วงกวนมื้ออื่นก็เฮ็ด แผ่นครับ แซ่บเลยครับนี่ พูนครับเหลืออีกอยู่บ่ทันได้แล้ว มื้ออื่นเสียต่อ นี่ครับ แซ่บครับหน้าบักม่วงก็ต้องนี่ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนี่ครับ คนกะว่าให้น้ำมันนั่นแหละกะ มื้ออื่นก็ เอาไปเฮ็ดแผ่น นะครับไว้แต่กินได้กินโดนๆ นี่ครับเดี๋ยวตอนเฮ็ดแผ่นค่อยมาเจอกันนะครับเนาะ
คนคนหาม